สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดชาวบ้านหวั่นอาถรรพ์ปมคลิปปริศนาเสื้อกันฝนเดินกลางถนนตำรวจอึ้งเผยความจริงเว็บไซต์ต่างประเทศรายงานเหตุการณ์ประหลาดลึกลับปริศนาเสื้อกันฝนที่เกิดขึ้นในเมืองซีโจเขตมณฑลจางหวาประเทศไต้หวันหลังคลิปวิดีโอที่มีผู้พบเห็นเสื้อกันฝนสีเหลืองเดินเองอยู่กลางถนนถูกแชร์บนโลกออนไลน์สร้างความหวาดผวาให้กับผู้คนบริเวณนั้นเป็นอย่างมากตามรายงานของสื่อท้องถิ่นเผยว่าคลิปวิดีโอที่มีผู้นำมาโพสต์แสดงให้เห็นว่าในช่วงที่ฟ้าครึ้มตอนกลางคืนหรือมีฝนตกเล็กน้อยจะมีเสื้อกันฝนสีเหลืองลอยไปมาอยู่ที่กลางถนนโดยที่ด้านในไม่ได้มีคนสวมใส่มันแต่อย่างใดบางจังหวะก็ลอยขึ้นแล้วตกลงมาที่พื้นสร้างความตกตะลึงให้กับผู้คนภายหลังคลิปวิดีโอดังกล่าวถูกเผยแพร่อย่างกว้างขวางทำให้ชาวบ้านในท้องถิ่นบางรายหวาดกลัวเพราะเชื่อว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาถรรพ์หรือคำสาปว่าเสื้อกันฝนตัวนี้มีวิญญาณสิงสู่ซึ่งน่าจะเป็นวิญญาณของผู้ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ในบริเวณนั้นจึงยังคงวนเวียนอยู่ไม่ยอมไปไหนอย่างไรก็ตามเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจสอบคลิปวิดีโอได้สันนิษฐานว่ามันน่าจะเป็นเพียงแค่หุ่นที่ถูกสวมชุดสีโดดเด่นซึ่งมักถูกนำมาตั้งไว้เป็นเครื่องหมายบอกว่ามีจุดก่อสร้างบนถนนที่ใช้ความเร็วเมื่อมีแรงลมจากพายุฝนจึงทำให้มันถูกพัดปลิวไปทว่าภายหลังจากการติดตามสืบสวนพบว่าความจริงไม่ใช่เช่นนั้นต่อมาทางตำรวจได้คลี่คลายปริศนานี้ได้ว่าแท้จริงแล้วเป็นฝีมือของคนที่จงใจสร้างสถานการณ์ขึ้นมาไม่ใช่ความเชื่อความอาถรรพ์ลี้ลับแต่อย่างใดซึ่งทางเจ้าหน้าที่ได้จับกุมนายจงคนก่อเหตุโดยเจ้าตัวรับสารภาพว่าเขาใช้กลวิธีเอาเทปปิดส่วนหัวและแขนของเสื้อกันฝนแล้วเทก๊าซไฮโดรเจนลงไปจากนั้นก็ปล่อยให้มันลอยไปเองทั้งนี้นายจงรับสารภาพอีกว่าเขาไม่ได้มีเจตนาร้ายแรงแต่ทำไปเพียงเพื่อความสนุกสนานเท่านั้นส่วนเจ้าหน้าที่ก็ยังคงแจ้งข้อหาดำเนินความผิดฐานละเมิดกฎหมายที่ว่าด้วยการรักษาความสงบเรียบร้อยทางสังคมรวมทั้งฝ่าฝืนกฎจราจรบนถนนซึ่งมีโทษปรับจำนวนหนึ่งและอยู่ระหว่างขั้นตอนทางกฎหมายขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ